สาระน่ารู้เกี่ยวกับการศึกษาของบุตร เรื่องการยื่นเบิกเงินค่าการศึกษาของบุตร กรณียื่นพ้นกำหนดเวลา หรือใบเสร็จเกินปี EP ที่ 2 ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร พ.ศ. 2560 ตามระเบียบข้อ 10 การยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร ให้กระทำภายในกำหนดเวลา โดยการชำระเงินให้สถานศึกษาที่เรียกเก็บเงินค่าเทอมเป็นรายภาคเรียน ให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นเบิกภายใน 1 ปีการศึกษา นับแต่วันเปิดภาคเรียนของแต่ละภาค และกรณีชำระเงินค่าเทอมให้สถานศึกษาที่เรียกเก็บเงินครั้งเดียว ตลอดปีการศึกษา ให้ยื่นเบิกภายใน 1 ปีการศึกษานับแต่วันเปิดภาคเรียนต้นของปีการศึกษา หากพ้นกำหนดเวลา ให้ถือว่าหมดสิทธิ์ในการยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการสำหรับภาคการศึกษาหรือปีการศึกษานั้น แล้วแต่กรณีค่ะ ตามระเบียบข้อ 11 กำหนดเวลาการยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการตามที่กล่าวมานั้น ไม่ใช้บังคับแก่กรณีใดบ้างนั้นเรามารับฟังกันเลยค่ะ ในกรณียื่นพ้นเวลาที่กำหนด หรือใบเสร็จรับเงินของสถานศึกษาเกินปี ผู้มีสิทธิสามารถยื่นเบิกได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดสำหรับกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ กรณีผู้มีสิทธิ์ถูกสั่งพักราชการ หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน และปรากฏในภายหลังว่าได้รับเงินเดือนในระหว่างถูกสั่งพักราชการ หรือในระหว่างถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ในกรณีเช่นนี้ ให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการภายใน 1 ปี นับแต่วันที่กรณีถึงที่สุดค่ะ ในกรณีบุตรของผู้มีสิทธิ์มีความจำเป็นต้องขอผ่อนผันต่อสถานศึกษาในการชำระเงินล่าช้า ในกรณีเช่นนี้ ให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการภายใน 30 วันนับแต่วันที่ออกหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษาค่ะ และอีกหนึ่งกรณี ในกรณีบุตรของผู้มีสิทธิ์กู้ยืมเงินเรียนจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ออกหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษาค่ะ
EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ